ร่ายเวทมนต์สร้างประโยคกลางอากาศ Catchy Sentence E P nine is coming to you. So let's get started. อ่านะครับ อี พี เก้า Catchy Sentence ใน episode นี้นะครับ มาพบกับ Catchy Sentence ประโยคเด็ดจากหนังเรื่องหอแต๋วแตกครับผม หอแต๋วแตกมีซับภาษาอังกฤษนะครับ คือหนังมันเป็นหนังไทยนะฮะ ก็เลยมีซับภาษาอังกฤษให้คนต่างชาติได้อ่านนะครับ ประโยคที่เด็ดและเป็นประโยคที่โดนมาก ๆ เลยนะครับ Your mouth is getting as naughty as your sister นะครับ นี่แหละฮะ ประโยคเด็ดที่เราจะเอามาขยี้กันในวันนี้นะครับ ใส่สูตรและแทนค่าเรียนภาษาแบบวิศวกรรม สวัสดีครับ What's up guys? Welcome back to E P nine already for Catchy Sentence. So this episode we gonna start off the dark school ปรับทัศนคติได้หายไปแล้วนะครับ คือหมายความว่าไอ้คำคำว่าปรับทัศนคติได้หายไปแล้ว ตอนนี้HereHemใส่เข้ามาใหม่ว่าร่ายเวทมนต์แต่งประโยคกลางอากาศ นี่คือสิ่งที่เราจะไปให้ถึงจุดนั้นสำหรับคนที่ยังพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ เรียนภาษาอังกฤษกันเข้าไปแต่ยังพูดไม่ได้สักที เพราะอะไรนะครับ คือเหตุผลที่อยู่ในหน้าสีน้ำเงินนี้เลยนะครับ ก็ไปกด pause และอ่านกันได้นะครับ ซึ่งHereHemได้อธิบายไปแล้วใน อี พี ก่อนๆนะครับ และย้ำมาในในหลาย ๆ อี พี นะครับ จนตอนนี้มาถึง อี พี ที่ เก้า แล้วนะครับ อ่ะ เรามาเข้า คนโง่ที่สุดในโลกก็เรียนวิธีนี้ได้ ไม่มีข้ออ้างสำหรับความสำเร็จ Catchy Sentence ของหนังเรื่องหอแต๋วแตกกันดีกว่านะครับ ปากคอเลาะร้ายเหมือนเหมือนพี่สาวแกเข้าไปทุกทีแล้วนะนางแพนด้านะครับ นั่นคือประโยคที่แปลไทยนะครับ ส่วนประโยคที่เป็นซับอังกฤษนะครับ ก็คือ Your mouth is getting as naughty as your sister ถ้าเป็นกลุ่มประธาน I you we they ใช่ไหมครับ ก็คือ my your our they. Is my mouth naughty? Yeah, my mouth is getting as naughty as your sister. As my sister. Sorry about that. นะครับ ประโยคคำถามประโยคนี้ถามว่า เฮ้ย ปากของฉันอ่ะมันมันดูกวนเหรอนะคำพูดของฉันมันดูกวนเหรอประมาณนั้นนะครับ ใช่คำพูดของฉันอ่ะมันกำลังยียวนกวนประสาทขึ้นเรื่อยๆ เหมือนพี่สาวของฉันเลยนะครับ อ่านี่คือเอ่อ my my mouth ไม่ใช่คนเรียนเก่งที่สุดถึงพูดได้ แต่คนที่ปรับตัวได้เร็วต่างหากถึงพูดภาษาอังกฤษได้ แล้วก็ต่อไปก็เป็น your mouth is your mouth crazy นะครับ Your mouth is getting as crazy as your brother อ่า อันนี้HereHemได้มีการสร้างสรรค์คำใส่ลงไป ก็คือการใส่สูตรและแทนค่านะครับ ใส่สูตรและแทนค่าเรียนภาษาแบบวิศวกรรม ใส่ลงไปในนี้ก็คือ is your mouth crazy crazy นะครับ จาก naughty ก็เป็น crazy ใช่ไหม crazy ที่แปลว่าบ้าบอนะครับ บ้าๆอะไรอย่างนี้นะครับ Your mouth is getting as crazy as your brother นะครับ ซึ่งตรงนี้HereHemก็เปลี่ยนจาก sister ข้างบนนะครับเป็น brother นะครับ ก็คือพี่ชายน้องชายนั่นเองนะครับ ภาษาอังกฤษไม่มีไม่มีพี่ไม่มีน้องที่ที่ชัดเจนนะครับ แต่มีคำเรียกว่า older brother younger brother older sister younger sister นะครับ older and younger นะครับ ซึ่งเราจะไปขยี้กันใน episode ต่อๆไปนะครับ ตามหาพ่อแม่บุญธรรมที่เป็นฝรั่ง เท่ากับหนังซาวแท็กซับไทย นั่นคือพ่อแม่บุญธรรมของเรา ที่จะทำให้เราฝึกฟังภาษาอังกฤษออก ตอนนี้เรามาที่ R นะครับ I ไปแล้ว U ไปแล้ว V นะครับ V V แต่ว่าคำถามมันต้องขึ้นด้วยว่า R นะ เพราะ V คือพวกเรานะฮะ We are our mouths lovely? Yeah, our mouths are getting as lovely as our friend นะครับคำแปลก็ประมาณว่า เฮ้ยคำพูดของพวกเราอ่ะมันดูน่ารักขึ้นใช่ไหมอ่าอ่าใช่ ก็ประมาณนั้นแหละคำเนี่ยคำพูดของพวกเราเนี่ยมันฟังดูน่ารักขึ้นเรื่อยๆนะ เหมือนเพื่อนเราไงอ่าประมาณนั้นครับ HereHemเปลี่ยนจาก brother เป็น friend เห็นไหมครับ sister brother friend นะครับอ่า I U V การศึกษาที่พาหลงทาง เจ้าของภาษายังไม่แคร์ grammar เท่าเราเลย ต่อมาก็ they นะ I U V they นะครับ กลุ่มประธานนี้นะ Are they mouths sexy? Are they mouths sexy? Yeah, their mouths are getting as sexy as their friends.
นะครับ Their mouths are getting as crazy as their friends ก็คือ เฮ้ย คำพูดของพวกเราอ่ะ ไม่ไม่ใช่พวกเรานะขออภัยคำพูดของพวกเขาอ่ะ มันฟังดูเซ็กซี่ขึ้นไหมนะครับ นะมันฟังดูเซ็กซี่ มันฟังดูน่าฟังขึ้นไหมนะครับ มันน่าหลงใหลขึ้นไหมอ่าคำพูดของพวกเรา เอ่อพวกเขาพวกเขา Their mouth นะครับ Their mouths are getting as Their mouths are getting as crazy as their friend นะครับคำพูดของพวกเขาเนี่ย มันน่าหลงใหลขึ้นเรื่อยๆ เหมือนกับคำพูดของเพื่อนๆเขานั่นแหละนะครับ โอเค นั่นก็คือกลุ่มประธาน I U V they นะครับ ภาษามีไว้ใช้ ไม่ได้มีไว้เรียน ถ้ามัวแต่เรียนแล้วเมื่อไหร่จะได้ใช้ภาษา ต่อมากลุ่มประธาน he she it นะครับ เห็นไหมครับ ประโยคเด็ดจากหนังแค่ประโยคเดียวนะครับ เรามาขยี้เป็นสองกลุ่มประธานนะ I U V they he she it นะครับ แล้วก็ names his her its names นะครับ Is his mouth naughty? Is his mouth naughty? Yeah, his mouth is getting as naughty as his sister หรือ my sister ก็ได้นะครับ เฮ้ย คำพูดของเขาอ่ะ มันยียวนกวนประสาทไหม อ่า ใช่ คำพูดของเขาอ่ะ มันดูกวนขึ้นเรื่อยๆ เหมือนพี่สาวเราเลย อ่า ประมาณนั้นนะ จริงๆคำว่า as my sister เนี่ย มันเป็น his sister ก็ได้นะครับ อ่า ขออภัย เรียนภาษาอังกฤษแบบฝืนธรรมชาติ ก็เลยโดนธรรมชาติลงโทษ อ่า ต่อมานะครับ Is her mouth crazy? Is her mouth crazy? Yeah, her mouth is getting as crazy as your brother. คือคำพูดของเธออะมันดูบ้าบอไหมนะฮะคำพูดของเธอมันดูบ้าบอไหมอืม ใช่คำพูดของเธอมันบ้าบอขึ้นเรื่อยๆนะเหมือนพี่ชายของนายไง อ่า พี่ชายของคุณไง อ่า ประมาณนั้นนะฮะโอเค he ไปแล้วนะ she ไปแล้วนะ ใส่สูตรและแทนค่า เรียนภาษาแบบวิศวกรรม it นะฮะ Is it is its mouth lovely? Yeah, its mouth is getting as lovely as our friend.
Is its mouth lovely? Yeah, its mouth is getting as lovely as our friend. เฮ้ย คำพูดของมันน่ะ ดูน่ารักขึ้นไหม คำพูดของมันในที่นี้ก็คือว่า อาจจะเป็นนามธรรม หรืออาจจะเป็นหมาเห่านะครับ น้องแมว น้องหมาเห่าอะไรแบบนี้นะ เฮ้ย น้องแมว น้องหมาพูดเห่าโอเคไหม อะไรแบบนี้นะ ซึ่งประโยคนี้มันไม่ค่อยได้ใช้หรอก ไอ้ประโยคประมาณแบบว่าพูดถึงนามธรรม หรือว่าพูดถึงสัตว์เลี้ยงนะครับ แต่ว่ายกตัวอย่างเพื่อให้เห็นภาพว่าเราจะใส่สูตรและแทนค่ายังไงนะครับ Its mouth is getting as lovely as our friend ครับ ก็คือคำพูดของมันเนี่ย อย่างเช่น แมวมันร้องน่ารักนะ แมวมันร้องน่ารักขึ้น เหมือนเพื่อนๆเราเนี่ยแหละ อ่า ประมาณนั้นนะ เฮ้ย แมวมันร้องน่ารักขึ้นไหม คือตอนแรกแมวมันดื้อ อ่า ประมาณนั้น แล้วตอนเนี้ยแมวมันร้องน่ารักขึ้นไหม อ่า ใช่ แมวมันร้องน่ารักขึ้นแล้ว เหมือนเพื่อนๆเรานั่นแหละ อืม ร่ายเวทมนต์สร้างประโยคกลางอากาศ ต่อมาก็เป็นแพนด้านะครับ Is panda's mouth sexy? Is panda's mouth sexy? Yeah, panda's mouth is getting as sexy as their friend. ตรงนี้มันมัน they ไม่ได้นะ มันต้องเป็น her นะ เพราะว่าแพนด้าเป็นผู้หญิงนะ โอเค ต้องแก้ตรงนี้นะ อ่า สามารถแก้ได้ Is panda's mouth sexy? Yeah, panda's mouth is getting as sexy as her friends. เฮ้ย แพนด้าเนี่ย พูดจาน่าน่าหลงไหลขึ้นไหม อ่า ใช่ เดี๋ยวนี้แพนด้าเขาพูดจาน่าหลงไหลขึ้นเหมือนเพื่อนของเขาน่ะ เหมือนเพื่อนของเธอนั่นแหละ อ่า ประมาณนั้นนะฮะ อันนี้ก็เป็น Your mouth is getting as naughty as your sister เป็นซับของหนังเรื่องหอแต๋วแตก ซึ่งเป็นหนังไทย แต่มีซับเป็นอังกฤษนะฮะ แล้วเราเอาประโยคเด็ดของซับอังกฤษในหนังเรื่องนี้มาขยี้กันนะฮะ ตามหาพ่อแม่บุญธรรมที่เป็นฝรั่ง เท่ากับหนังซาวด์แทร็กซับไทย นั่นคือพ่อแม่บุญธรรมของเรา ที่จะทำให้เราฝึกฟังภาษาอังกฤษออก ต่อมาเรามาฟังสำเนียงอเมริกันกันบ้างนะฮะ ประโยคต่างๆนะ คือเดี๋ยวจะฟังสำเนียงของ HereHem อย่างเดียวมากเกินไปนะครับ
My, your, our, there is my mouth naughty? My mouth is getting as naughty as my sister. Is your mouth crazy? Your mouth is getting as crazy as your brother. Are our mouths lovely? Our mouths are getting as lovely as our friend. Are their mouths sexy? Their mouths are getting as sexy as their friends. His, her, its, names. Is his mouth naughty? His mouth is getting as naughty as my sister. Is her mouth crazy? Her mouth is getting as crazy as your brother. Is its mouth lovely? Its mouth is getting as lovely as our friend. Is Panda's mouth sexy? Panda's mouth is getting as sexy as their friends.
ตรงนี้ต้องเป็น her friend นะ โอเค แก้ไปตามไฟล์เมื่อกี้นะ นั่นแหละนะฮะ จุดตะเกียงดีกว่าด่าความมืด ถ้าไม่มีใครจุดไฟ เรานี่แหละ จะจุดไฟขึ้นมาท่ามกลางยุคมืดของภาษาอังกฤษ This episode is coming to the end. Let's see you guys in the next episode real soon. Bye.